ปลาหนึ่งตัวเน่าเหม็นมันก็เลยถูกเหมารวม ในภาพลักษณ์ไปหมด
นี่ก็โยงมาประเด็นถัดไปได้พอดีเล่ย
อืม ใช
ปลาหนึ่งตัวหรือว่า 2-3 ตัวเนี่ยนะ
ค่ะ <chuckles>
พรรคประชาชนตอนนี้ก็ <laughs> ศึกหนัก จังหวะแบบ คือก่อนวันเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยก็มี เคสหนึ่งที่
อืม
เป็นโอ้โหค้ายาเสพติด
อืม
แล้วไปโดนจับจังหวะนั้นพอดี คือจังหวะใกล้วันเลือกตั้งพอดีนะคะ
จบเลย
ก็ทำให้คนตั้งคำถามว่า เอ้ย ทำไม พรรคประชาชนเนี่ยคัดเลือกผู้สมัครยังไง นะ อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม
ในพื้นที่ของสมุทรปราการกับชลบุรีนะคะ
ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะของพรรคประชาชนหรือท่านมองย้อนไปในส่วนของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ก็เคยมีนะ ประเด็นเรื่องของบุคคลที่เคยมีคดีความแล้วก็มาเป็นตัวแทนในการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ใช่แต่ว่า แต่ก่อนหน้านี้เอาจริงเวลามีเรื่องแบบอะไรจุกจุกจิกจิกของเขาอะนะ
อืม
มันก็มักจะเป็นเรื่องที่เล็กกว่านี้
อืม
อย่างเช่นคดีที่แบบเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งมันไม่ได้ถึงขั้นว่า
อ่า
พิสูจน์ได้ในทางกฎหมายจนถึงขั้นฟันว่านี่คือคดีอาชญากรรมอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไปไม่ถึงตรงนั้น คนหลายคนก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆหรือว่าเรื่องอะไรอะ
อืม อือฮึอือฮึ
เมาแล้วขับ คนก็ยังมองว่ามันความบกพร่องของมนุษย์นะ
อืม ตอนนั้นเป็นสส พื้นที่ทางตะวันออกอะถ้าจำกันได้เนาะระยองจันทร์แถบนั้นแหละใช่ไหมคะ
อ๋อจำไม่ได้เหมือนกัน
ก็กลายเป็นคนที่พอมาสืบค้นก็กลายเป็นมีคดีความ อยู่ก็เคยเกิดขึ้นแล้วทีนี้โอเคสิ่ง
อ๋อ แล้วพอมาครั้งนี้หนักเลย
ใช่สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ
ค่ะ
การคัดสรรบุคคลของพรรค ประชาชนเนี่ยแหละนะว่าเขาไม่ได้มีการสืบค้นประวัติหรืออะไรยังไง
เออก็
อืม
อาจจะได้ระดับหนึ่งแต่บอกว่าถ้าถึงขั้นอย่างเงี้ยค้ายาค่ะคือเอาจริงแม้แต่เจ้าหน้าที่ยังสืบไม่ได้ถูกไหม
อืม ใช่ๆ
เจ้าหน้าที่ไม่รู้คนในพรรคจะไปรู้ได้ยังไงไงคือมันเป็นอาชญากรรมที่เขาต้องแบบปิดบังสุดฤทธิ์อยู่แล้วแต่ก็พรรคประชาชนเขาก็ถกกันเรื่องนี้เยอะเยอะเหมือนกันว่าเอ้ยในอนาคตจะทำยังไง
อืมอืม ปกปิดอาใช่ อืม
ซึ่งก็เหมือนกับว่ามีการตกผลึกว่า เราไม่จำเป็นต้องเน้นปริมาณนะส่งอันไหนไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องส่งอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้ก็มีการทำงานกันภายในนะคะแต่อย่างเคสเนี้ยเขาก็คือตัดสินใจขับออกเลยอะนะ ที่ตำรวจนครบาลมีนบุรีจับผู้ต้องหาค้ายาได้นะคะยึดยาบ้า 500,000 เม็ดคือมันไม่ใช่รายเล็กรายย่อยนะยาไอซ์1กิโลกรัมแล้วก็เคตามีน1กิโลกรัมพร้อมจับกุมผู้สมัครไปถึง4คนนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่8พฤษภาคม
อืม ผู้สเป็น เป็นอะไรผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลใช่ไหมคะ2คน
ค่ะ
ชื่อว่าคุณภานุพงษ์แก้วรัศมีนะคะเป็นเทศบาลเมืองลัดหลวงสมุทรปราการ แล้วก็มีคุณสิทธิชัยสำริดนะคะเป็นผู้สมัคร เทศบาลเมือง นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็คงต้องไปสู้คดีกันแต่พรรคประชาชนก็แสดงความรับผิดชอบผ่านไป1เคสถัดมาอันนี้ก็หนักหนักแล้วก็วันนี้มี development ที่สำคัญและน่าสนใจซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือเคสของสสกฤษ
อืม ตกลงเขาเป็น
ที่ ผู้หญิงหรือเขาเป็น LGBT ที่
ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่มาเป็นผู้อ๋อเป็นทอมนะถ้าใช้ภาษาเข้าใจง่าย
น่าจะข้ามจากหญิงมาชาย ค่ะก็ครั้งนี้ก็ เขาก็ประกาศล่วงหน้าละว่าวันนี้10โมงเนี่ยเขาจะแถลง
แถลงไปแล้ว
ว่าทำไมเขาถึงลาออก
อืม
เสร็จแล้วหลังจากเขาแถลง10โมงเนี่ยพรรคประชาชนก็แถลงเมื่อช่วงประมาณบ่ายสองเนี่ยค่ะ
อืม
โต้เลย
ว่า
เดี๋ยวจะอันนั้นนะต้องไล่เรียงเลยนะเอาส่วนของคุณกฤษก่อนนะคะคุณกฤษเนี่ยก็แถลงว่าทำไมถึงจะแยกทางกับพรรคประชาชนแล้วก็เตรียมที่จะเข้าพรรคกล้าธรรมนะก็คือบอกว่ามีความลำบากใจหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ
มีการพูดถึงเรื่องที่เขาเคยผลักดันนะคะจนกระทั่งมีการสร้างอ่างเก็บน้ำได้
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณกฤษใช้เวทีการหารือในสภาซึ่งสสเขาจะมีเวลาได้คนละ2นาทีในช่วงเช้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาไปหารือกับประธานว่าเหมือนกับว่าอยากจะขอให้มีการประสานงานให้เขาเนี่ย ได้เข้าเฝ้าเพื่อแสดงความขอบคุณเนื่องจากว่างานนั้นเนี่ยในหลวงเนี่ย ช่วย
อ๋อ
เหมือนกับว่าเป็นการแบบช่วยประชาชน
อ๋อเข้าเฝ้าในหลวง
ใช่
อ๋อคือตัวเขาเนี่ยให้
นะคะแล้ว เขาเนี่ยอยากจะเป็นตัวแทน
เลยให้บุคคลท่านเนี้ยบอกช่วยประสานหน่อยประมาณนั้นเหรอคะ
เลยบอกในสภาเลยค่ะ
อืม
ว่าแสดงความจำนง
อืม
ว่าอยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น
อ๋อ
เนื่องจากว่าซาบซึ้งใจแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ซาบซึ้งใจอะไรแบบเนี้ยเขาก็ออกมาพูดว่าแต่การพูดของเขาในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เขาถูกตำหนิจากพรรค
อืมอืม
พูดง่ายว่าเขามาแถลงอย่างเงี้ยมันก็ไปตอกย้ำของภาพของพรรคประชาชนว่าพรรคเนี่ย เหมือนกับไม่จงรักภักดีหรอไม่อยากให้เขาเข้าไปขอบคุณหรอ
อ๋อ อาโอเค มันเป็นการพูดให้เห็นว่า
เขาบอกว่า
จุดยืนของพรรคเนี้ยเป็นพรรคที่จะต้องไม่
เขาอุดมการณ์ไม่ตรงกัน
ไป ยังไงอะยินดี
ไม่ไปพีนอกพีเทาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พี่นอกพี่เทาอะไรกับความเป็นสถาบันแต่ทีนี้พอตนแสดงออกแบบนี้ก็ตนน่ะถูกเหมือน
ค่ะ เหมือนกับว่าถูกเพื่อนรังเกียจ
มาฟ้องอ่ะเหมือนมาแฉในสภาว่าเนี่ยพอฉันทำแบบนี้ปุ๊บคนใน
คนในพรรคมาตำหนิ
พรรค ก็มาตำหนิว่าไปทำอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยคือแนวทางของเขาแล้วเขาก็เหมือนกับว่ายืนยันว่าเขาไม่ใช่งูเห่านะเพราะเหมือนถ้าเป็นงูเห่ามันจะต้องนั่งอยู่พรรคเดิมแล้วแบบไปอะไรกับพรรคอื่นแต่อันเนี้ยเขาแสดงเจตจำนงว่าเขาต้องการให้พรรคประชาชนขับเขาออกจากพรรค
อืม ไปพรรคอื่นอืม อืม
แล้วก็ได้มีการยื่นหนังสือถึงพรรคประชาชนแล้วว่าขอให้ขับเขาออกจากพรรค
อืมอืม อืม
ระหว่างที่แถลงข่าวเนี่ยก็ไม่รู้มีภาพหรือเปล่านะประชาชนที่เป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาชนส่วนหนึ่งอ่ะก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยในห้องแถลงข่าวของสภาเลยแล้วก็มีการตะโกนด่าเป็นช่วงๆ
อืม อ่าฮะ อืม
เพราะว่า
หมายถึงด่าคุณสสกฤษเนี่ยนะคะอา
ด่าคุณกฤษ ใช่ว่าเหมือนทรยศ
อืม
หักหลังประชาชนเพราะว่าตอนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยคนเขาเลือกเพราะอะไร
คุณสวมเสื้อ คุณสวมเสื้อพรรคก้าวไกลใช่ไหมอา
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับพรรคนี้มันก็จะมีความรู้สึกนี้อยู่เยอะได้เพราะว่า พรรคเขาขายกระแสพรรคขายแบรนด์พรรค
อืมอืม
ส่วนใหญ่คนที่ได้มาเนี่ย มันความนิยมของพรรค
อืมอืม
ทั้งนั้นน่ะที่หนุนขึ้นมาใช่ไหมคะ
ก็ต้องยอมรับแหละว่าสำหรับสสกฤษอะ เขาก็ได้มาเพราะเสื้อนี้แหละเพราะเสื้อสีส้มของพรรคก้าวไกล
เอาจริงอะแทบสสเขตแทบทุกคนถูกไหมของพรรคประชาชนน่ะ
ใช่ๆซึ่งหลายคนก็เชื่อนะว่าต่อให้คุณย้ายไปอยู่พรรคอีกพรรคหนึ่งอะการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็ถ้าไม่สวมเสื้อ สีส้มอะคุณก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะเหมือนกัน
ใช่
อืม
ค่ะแต่เขาก็พยายามนะคะที่จะแถลงยาวพอสมควรนะคะให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องของการที่เขาไม่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เต็มที่
อืมอืม
เพราะพรรคประชาชนน่ะไม่ support
อ๋อ
ธีมหลักคือประมาณนี้นะเสร็จแล้วพอตอนบ่ายสองนะพรรคประชาชนก็มา ค่อนข้างมาแบบว่าเอาแถวหน้ามาเลยนะคะก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะ
อืม
หัวหน้าพรรคก็มาแถลงด้วยตนเองนะพร้อมกับคุณปกรณ์วุฒินะคะก็
อืม
มา แกนนำมาเลยนะแล้วก็
คุณปกรณ์วุฒินี่เป็นเลขาใช่ไหม
ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลเป็
เป็น เลขาพรรคไหมคะ
น ประธานวิปฝ่ายค้าน
หมายถึงตำแหน่งในพรรคเขาเป็นเล
ตำแหน่งในพรรคไม่แน่ใจนะเขาไม่ได้เขียนไว้
เหมือนจะเป็นเลขาหรือเปล่าอืม
อ๋อไม่เลขาธิการเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีคุณสหัสวัตรคุ้มคงนะคะสสชลบุรีเขต7ของพรรคประชาชนมาร่วมกันแถลงข่าวก็เรียกว่าโต้ทุกเม็ดอย่างไอ้ประเด็นที่มีการไปพาดพิงถึงการแบบอยากเข้าไป
อืม
นะ เข้าเฝ้าเนี่ยก็ทางพรรคประชาชนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตำหนิประเด็นนั้นนะเขาตำหนิประเด็นที่คุณใช้เวลา2นาทีที่ปกติมันเป็นเวลาหารือปัญหาในพื้นที่น่ะคุณมาใช้เพื่อเหมือนกับ
อื ม
อเจนดาส่วนตัวว่าตัวเองอยากจะไปทำอะไรแล้วก็มาใช้เวลา 2นาทีนั้น
อ่า อ่า แบบวางระเบิดเปิดทางเขาเรียกว่าวางระเบิดเปิดทางให้ตัวเองอ่ะพูดง่ายๆว่าก็วางระเบิดพรรคแล้วก็เปิดช่องทางให้ตัวเองออกไปได้ใช่ไหมว่าอุ๊ยตัวเองไปอยู่ที่นึงก็คือฉันจงรักภักดี
เหมือนผิดเวทีอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วนะเหมือนกับอาจจะแบบว่ามีความคิดอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า น่ะมันระเบิดปากถ้ำอ่ะ ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็เขาก็โต้ในรายละเอียดของทุกๆอย่างอะว่าจริงๆแล้วพรรคเนี่ยได้มีการ support แล้วอะไรยังไงนะคะแต่ว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดของการแถลงโต้ของพรรคเมื่อตอนบ่ายสองเนี่ยนะคือการที่ว่าตกลงจะขับเขาออกไหม
อืม อืม
คุณณัฐวุฒิหัวหน้าพรรคเนี่ย
คุณณัฐพงศ์คุณเทงค่ะ
เอ้ยคุณณัฐพงศ์ขอโทษคุณเท้งหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกว่า เราจะต้องทำในสิ่งที่มันเป็นการรับผิดชอบแล้วก็เยียวยาความเสียหายให้กับพี่น้องในพื้นที่มากที่สุดเหมือนกับว่าคนที่เลือก
อืม
voter เนี่ยที่เลือกมาเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
เขาพรรคประชาชนจะต้องปกป้องผลประโยชน์ตรงนั้นให้มากที่สุดเราก็บอกว่าสรุปเลยคือไม่ขับ
อืม
ออกจากพรรคแต่จะใช้มาตรการทางกฎหมาย ด้วยการประการแรกที่เขาเปิดเผยก็คือเขาจะยื่นไอ้จดหมายของคุณกฤษเนี่ยที่มาขอให้พรรคขับเนี่ยจะยื่นให้กกต.ตีความว่าจริงๆแล้วโดยเนื้อหาจริงๆมันคือการลาออกหรือเปล่า
อืม
เพราะโดยเนื้อหามันเป็นการบอกว่าอยู่กับพรรคไม่ได้ยังไงแล้วก็อยากจะไปอยู่พรรคอื่นยังไงเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้กกต.เนี่ยตีความให้
ผมไม่อยากอยู่แล้ว อ่า
ว่าจดหมายเนี้ย
อืม
มันเท่ากับหนังสือลาออกหรือเปล่า
เออแล้วมันตีความได้ไหม
ก็ต้องรอว่ากกต.จะว่ายังไงเพราะถ้าตีความว่าตรงนี้เป็นหนังสือลาออกปุ๊บพรรครับก็คือเขาก็จะพ้นสภาพสสไง
อืม โดยไม่มีสสติดตัวไป
ไม่มี ออกนอกสภาไปเลย
แล้วคุณจะยังมีประโยชน์ที่พรรคต่อไปจะอุ้มคุณหรือเปล่า
แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมถูกไหมคะ
อาอ๋อค่ะ
แต่คุณกฤษเองเนี่ยก็ให้เหตุผลเหมือนกับว่าไม่ได้อยากจะลาออกแล้วให้มามีการต้องใช้งบมาเลือกตั้งซ่อมเพราะรู้สึกว่าไร้สาระ
อืม อืม
แต่พรรคประชาชนเขานี่ออกเม็ดนี้เลย
มันก็แก้เกมกันอะมันก็คือการแก้เกมกัน
ใช่ และนี่เป็นแค่หนึ่งช่องทางนะเขาบอกว่าจะมีช่องทางไปสู่องค์กรอื่นๆอีกด้วยซึ่งเขาไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
อะฮะ อืม
แต่โบเดาได้ ว่าน่าจะมีปปช.แน่ละ ว่ามันถือว่าเป็นการทุจริต อย่างไรหรือเปล่าจากข้อมูลที่แวดล้อมมาคือยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบคุณกฤษ
อา แสดงว่าพรรคก้าวไกลก็ต้องกุมข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับคุณกฤษ
เอาจริงๆแค่ข้อมูลแวดล้อมทั้งหมดที่มีนะก็อาจจะอย่างน้อยถ้าตั้งเรื่องหลวมๆนะให้ปปช.ตรวจสอบซิว่าเขาเนี่ย
อา
ไปมีนอกมีในอะไรกับพรรคกล้าธรรมก่อนหน้านี้ไหม
อืมอืม
ทำไมมันถึงเกิดซีนแบบนี้ขึ้นมาได้ว่าอยู่ดีก็ทำมีปัญหาเราก็จะเข้าพรรคกล้าธรรมพรรคกล้าธรรมเองมาอะไรกับสส
อืม อ๋อ
ในเชิงที่มันส่อทุจริตหรือเปล่า อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราคิดว่าทำได้
อ๋อในเชิงว่า ถ้าพูดนี่เขาจะคือมาซื้อตัวมาอะไรกัน
ใช่
แบบนี้แต่มันก็ต้องพิสูจน์เนาะพูดเลื่อนลอยไม่ได้หรอกมันก็ต้องมีแบบคุณมีคลิปไหมว่าเขาคุยกันคุณ
ใช่ แต่เขาร้องได้ไง
มี มีภาพไหมว่าเขาให้เงินกันมันต้องพิสูจน์ตรงนี้ให้ได้
ค่ะ
แล้วโอเคแหละถ้าเราดูที่เจตนาของคุณกฤษนะมันก็ชัดเจนแหละว่าเขาก็ฟ้องโลกแล้วแหละว่าโอเคที่ผ่านมาพอฉันเปิดตัวว่าฉันรู้สึก ฉัน
จงรักภักดี
พี่นอกพี่เทาจงรักภักดีกับสถาบันก็เกิดอคติหรือเกิดปฏิกิริยาของพรรคทั้งในเรื่องของนโยบายที่ไม่มาโอบอุ้มมาเอื้อกันในเรื่องที่จะไปพัฒนาพื้นที่ที่ตัวเองไปหาเสียงไว้ไม่สนับสนุนไม่ใดๆ
ก็ ค่ะเขาก็ไม่ได้เรียงไทม์ไลน์ว่าอันนั้นมันเกิดก่อนนะ แต่ว่าเขาก็ยำรวมแล้วก็ประเด็นนี้อาจจะเป็นหนึ่งอย่างที่เขาอยากจะไฮไลท์แหละ
อ่าฮะ อือฮึ อ่า
นะแล้วก็มีการพูดไปถึงประเด็นว่าเหมือนกับว่าถูกด้อยค่าดูหมิ่นที่เป็น LGBT ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ประเด็นนี้พรรคประชาชนก็โต้ชัดเลยว่าเฮ้ยพรรคเรามันมีนโยบายแบบ
อืม เออ
ตรงข้าม
อันนี้ย้อนแย้งนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆเราก็รู้นะว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ คือเรียกว่าชูความเป็น LGBT ขึ้นมาแบบให้มีบทบาทในสังคมในทางบวกอยู่แล้วไง
ค่ะ
อืม
ก็เลยสรุปว่าไม่ขับนะ
อืม
แล้วเขาก็ใช้ยุทธศาสตร์นี้ว่าดองงูเห่า
อืมอืมอ่ะ
ดองงูเห่าไป
ก็เป็นวิธีการบอกรู้ทันนะรู้แหละว่าจะออกไปแล้วก็จะไปเติมเสียงให้กับพรรคนู้นใช่ไหมไม่เป็นไรฉันก็เล่นลูกนี้อยู่เลย
ใช่
ฉันไม่ขับ
คราวนี้ไอ้ประเด็นของการเติมเสียงเนี่ย
อืม
คนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมต้องเติมเสียง
อืม
นะคะ ก็มีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ย เขาออกมาโพสต์ไล่เรียงเลยนะ อันนี้ต้องขออนุญาตอ่านจาก Facebook เพราะว่าเพิ่งเห็นเหมือนกัน คืออาจารย์กิติทัศน์ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์กิติทัศน์ชัยประสิทธิ์นะ จริงๆอาจารย์เป็นอาจารย์ทางด้านสถาปัตย์นะคะ แต่ว่าให้ความเห็นทางการเมืองสม่ำเสมอในฐานะนักวิเคราะห์นะ อาจารย์บอกว่ามีคนถามว่าทำไมบางพรรคนะคะ ถึงกล้าซื้อตัวสสเป็นเงินหลายสิบล้าน
อืม
อันนี้เขาไม่ได้พูดเจาะจงเคสนี้นะ
อือฮึอือฮึ
โดยทั่วไป ทำไมถึงกล้าซื้อตัวนะ อย่างเลือกตั้งรอบที่แล้วก็มีข่าวใช่ไหม บางคนถูกซื้อตัว 30 ล้าน รอบนี้มีข่าวถึง 50 ล้านนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าคนถามกันเยอะว่ามันจะคุ้มค่าอะไร โดยเฉพาะถ้าซื้อพรรคจากพรรคสีส้มอ่ะ
อืม
ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผู้สมัครไม่ได้มีคะแนนด้วยตัวเอง แต่มาจากกระแสความนิยมของพรรค นะ พอเลือกตั้งครั้งหน้าสสคนนี้ก็สอบตกกระจุยกระจายแน่นอน แล้วทำไมถึงต้องซื้อนะคะ อาจารย์บอกว่าคำตอบคือมันคือธุรกิจการเมืองครับ
อืม
เวลาที่พรรค ขนาดเล็กหรือขนาดกลางขาดเสียงสสจำนวนหนึ่งที่จะทำให้ได้ตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี
อืมอืม
เขาก็จะใช้วิธีการแบบนี้เพื่อให้มีคะแนนเสียงพอสำหรับการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
อืม
ก่อนเข้าร่วมรัฐบาล
อืม
สมมุติว่าขาดไป3เสียงและต้องการรีบปิดดีล ก็เสนอไป55ล้านแบบที่เป็นข่าวกันตอนนี้
อืมใช
รวม่ยอดก็165ล้าน บวกเงินเดือนเดือนละ 250,000 บาทอีก 24 เดือน อ๋อ อันนี้เขาตีว่า 2 ปีที่เหลือใช่ไหม รวมกันก็เป็น 12 ล้าน ต่อคนนะคะ จนหมดสมัยสภา
อืม
เท่ากับว่าการซื้อตัวสสครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ 201 ล้านบาท อันนี้เขาวิเคราะห์นะ ก็บอกว่าหมายความว่า 2 ปีที่เหลือเนี่ย พรรคนี้ถ้าเกิดว่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
อืม
ทำแบบนี้ไปเดี๋ยวก็จะต้องไปถอนทุนคืนให้มันเกิน
อืม
200 กว่าล้านจากเงินทอนอะไรต่างๆนะ ก็จะเป็นเหมือนกระสุนในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย
อืม
ที่สำคัญนะคะ อาจารย์กิติทัศน์บอกว่าทุกพรรคฝ่ายขวาฝั่งอนุรักษ์นิยมทำพฤติกรรมแบบนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตาม อันนี้ถือเป็นคำกล่าวหานะ
อืม
เวลาเขาปิดห้องคุยกัน เขาคุยกันแต่เรื่องแบบนี้ ไม่มีหรอกครับที่มาพูดถึงการพัฒนาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรให้ดี นะ แบบที่ออกข่าวสร้างภาพกันไปตามหน้าสื่อ ส่วนสสงูเห่าพรรคสีส้มที่โดนซื้อตัว เขาก็มองแล้วว่าเขาได้เงิน 30-50 ล้านบวกกับเงินเดือนอีกเดือนละหลายแสน เขาก็มองว่าใช้ชีวิตสุขสบายได้ไปจนแก่
อืม อืม
ทำไมจะต้องมารอลุ้นว่าจะได้เป็นสสรอบหน้า ที่ได้เงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทหรือไม่
อืม ถูก ใช่ ใช่ คือไอ้วัฒนธรรม แลกเปลี่ยนประโยชน์กันแบบเนี้ยมันเกิดมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วมันมีทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วใช่ไหมคะก็อย่างที่อาจารย์พูดแหละว่าคนก็มองว่าโอ้โหอยู่ออกไปอยู่ไปเลือกตั้งครั้งหน้าเขาไม่เลือกอยู่เขาไม่ได้แคร์ <chuckles> เขาไม่ได้มองไปถึงช็อตว่าเขาจะต้องไปลงเลือกตั้งด้วยซ้ำอย่างที่บอกไง เขาอาจจะมองว่าฉันก็
ค่ะ
ลง จากการเมืองวันนี้ก็ได้แต่มีเงิน support ตัวเองเรียกว่าลงจากการเมืองแบบล่ำซำอ่ะ เออใช่ไหม
อันนี้ก็ถือเป็นแนววิเคราะห์นะโดยเฉพาะคำถามที่ว่าเอาไปทำไมอ่ะ
อืมอืม
สสพรรคส้ม อันนี้ก็คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาว่ามีน้ำหนักมากแค่ไหน
อืม ใช่ ก็นั่นแหละมันก็เป็นความพยายามเราก็ น่าจะเชื่อข้อมูลได้อะเนาะว่ามันก็มีคนกลุ่มหนึ่งอะที่ก็มีความพยายามในการที่เรียกว่าต่อรองในเกมอำนาจ
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในโครงสร้างอำนาจได้มากที่สุด
คราวนี้ถ้าคนมองว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาอยากจะได้สสเพิ่มเพื่อไปต่อรองใช่ไหม
มันก็มีความพยายามอยู่ อืม
ก็ต้องย้อนกลับไปที่ท่านนายกเนาะว่าท่านนายกสบายไหม
อืม ยอมหรือเปล่าใช่ไหมเออ
สบายวิธีแบบนี้ไหม เพราะถ้าจำได้ครั้งหนึ่งที่ท่านเคยแถลงข่าวอะแล้วมีผู้สื่อข่าว
อืม
มาถามอะว่าเหมือนกับว่ามีการพยายามซื้อ ตัวสสเพื่อมาแบบ ทำให้เสียงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มาต่อรองเก้าอี้อืม
แล้วนายกก็พูดทำนองว่าเสียงมันพอแบบล้นเหลืออยู่แล้วอะจะซื้อทำไมให้เปลือง
ไม่จำเป็น อืมใช่ แถมถ้าใครได้ติดตามรายการคุณหมาแก่นะเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ค่ะ
คุณหมาแก่นี่พูดในรายการเลย อันนี้คุณไปย้อนดูกันเองนะดิฉันก็นั่งฟัง
ว่า
คือพูดไปเลย คือเขาพูดเอ่ยชื่อบุคคลเลยตอนนั้นน่ะ จนเขาก็บอกว่าเอางี้ก่อนว่าหมาแก่พูดว่าอะไรนะคะ เขาพูดบอกว่า
ค่ะ
มีความพยายามเคลื่อนไหวว่าคุณธรรมนัสเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้คือพรรคคุณธรรมนัสใช้คำว่านี้พรรคคุณธรรมนัสมีโอกาสในการจะได้เก้าอี้เพิ่มนะถ้าหากว่ารวบรวมเสียงของสสได้เนี่ยอาจจะได้พาณิชย์หรือเปล่าเพราะว่าเขาก็มองว่า
อือหือ อื ม
คุณธรรมนัสเองต้องการกระทรวงนี้เพราะว่ามันจะได้มาแมท
ต้องการควบสอง
มันจะได้เดินไป ได้กับพรรคที่เขาถืออยู่ก็คือพรรคกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าคุณหมาแก่นี่ก็พูดเลยนะบอกว่าแต่ว่ากันว่าคุณแพทองธารสกัด และไม่ชอบคุณธรรมนัสและไม่ต้องการให้คุณธรรมนัสเนี่ยเข้ามา
อืมอืมอืม
ประมาณนี้เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือเข้ามามีอำนาจในเข้ามาอยู่ในโครงสร้างอำนาจมากกว่านี้อันนี้เขาก็พู
อืม
ดตรงไปตรงมาเลย
อืมก็ค่ะเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
คือโบคิดว่าท่านนายก ด้วยความที่ยังใหม่ในการเมืองแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะก็คงไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลต้องเสียหายไปด้วยวิธีการแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีใครจะทำจริงๆ
อืม อืมใช่ใช่ อืม
สมมุติเอาต่อให้ทำแล้วได้มา ท่านอาจจะตีมึนเลยก็ได้นะตีมึนใส่ว่าแล้วไงอะ
อืมอืม ใช่ใช่
<chuckles>
คือเขาบอกว่าหลังจากที่คุณหมาแก่พูดอันนี้แอบ คุยกับพี่ที่เขา เป็นเกี่ยวข้องกับโปรดิวเซอร์ของรายการเขาก็บอกว่าอาจารย์แหม่มนฤมลนี่
ค่ะ ในวงการ
<laughs> โทรหาโปรดิวเซอร์รายการเลยนะ <laughs> บอกว่าฝากตำหนิด้วยนะ
อ๋อ
ฝากตำหนิด้วยว่ามาพูดแบบนี้ได้ยังไงมากล่าวหา
อ่ะก็ต้องบอกว่าพรรคเขาเสียหาย
ใช่บอกว่าแบบโอ้โหมากล่าวหามาพูดแบบนี้ได้ยังไงไม่มีจรรยาบรรณอะไรอย่างเงี้ยจนคุณหมาแก่ก็ออกมาพูดเลยบอกว่า ท่านกล้าตำหนิเราก็กล้าอ่าน <laughs> เราก็กล้าอ่านให้ฟังคือคุณหมาแก่ก็พูดเลยว่า
<laughs>
เพิ่งทราบจากโปรดิวเซอร์ว่าอาจารย์แหม่มนฤมลโทรมาเมื่อสักครู่ <laughs> ดิฉันก็นั่งดูอยู่อ๋อคุณหมาแก่นี่เขาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
<laughs> คือโทรมาข้างหลังไมค์แต่ผมมาอ่านออกเอาคำตำหนิมาอ่านออกหน้าไมค์เลย <laughs> ว่าเขาตำหนิผมแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือโดยรูปการเนาะถ้าเกิดว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่เข้าไป approach คุณกฤษอะ คุณกฤษจะอยู่ๆจะไปเลือกพรรคกล้าธรรมเหรอ
ใช่ แต่ถามว่า
จากจากพรรคส้มมาอยู่กล้าธรรมนี่มัน
พรรคนี้เนี่ยโอกาสในการที่เขาจะมีคนมาอยู่ด้วยมันก็
เออ
มีโอกาสเหมือนกันนะก็เป็นพรรคหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าเราไม่มองเรื่องว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ค่ะ
มันดีไม่ดีทางการเมืองเนาะ
ค่ะค่ะ
มันเสียมารยาทหรืออะไรยังไงเราไม่พูดตรงนั้นแต่เราก็จะบอกว่าเขามีโอกาสในการที่จะมีเก้าอี้เพิ่ม
ค่ะ เพราะพรรคเขามีศักยภาพใช่ไหม
ใช่เพราะว่านอกจากแต่คนนี้ก็จะมีหลายคนว่ากันว่าชื่อสอเสือ นักการเมืองสอเสือที่อยู่ฝั่งชลบุรี
ชลบุรีอีกแล้วเป็นอะไรจังหวัดนี้
นะคะ ที่อยู่ ที่ปัจจุบันอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติก็เตรียมที่จะมาอยู่ ที่พรรคกล้าธรรม
เบอร์ใหญ่เลยป่ะคะ
ก็ตัวใหญ่
อืม
<laughs> ตัวใหญ่
กลมๆนิดนึงเงี้ยเหรอคะ
ตัวตึง <laughs> เพราะว่ายังไงแล้วก็ที่สำคัญเขายังบอกว่าในพรรคพลังประชารัฐเองก็มี
อ่าฮะ
โอกาสที่บางคนจะมาเพราะวันนี้อ่ะคุณสนธิรัตน์กับคุณอะไรนะคู่หูเขาอะ คุณสนธิรัตน์กับคุณอุตมะประกาศลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ววันนี้
อืม
ลาออกไปแล้วมันก็น่าคิดเนาะว่าเขาอาจจะมองไม่เห็นอนาคตของพรรคหรือเปล่าเขาก็เลยขอออกก่อน
การเมืองนี่มันมีหลายเฉดเนาะ เฉดแบบ
ใช่
เทาๆก็
ก็มี
<laughs> ก็มี
มันก็มีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่พรรคเดียวมันก็มีแหละพรรคอื่นมันก็มีการเมืองเฉดเทาๆอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องของการเมืองของพรรคประชาชนเนาะที่ เราเคยได้ยินแต่คำว่าอ่อนนอกแข็งใน
อืม
<laughs> วันนี้โบบอกว่าอะไรนะอ่อนนอกอ่อนใน
อ่อนนอกอ่อนในหรือเปล่าต้องใส่ question mark ไว้ให้
อันนี้เขาเรีย กว่าปวกเปียกนะ <laughs> อ่อนนอกอ่อนใน
ต้องบอกว่า คือพอมันมีภาพของอะไรที่มันประเดประดังเข้ามาในจังหวะเดียวกันเนอะโอเคไอ้แพ้เลือกตั้งท้องถิ่นหลายสนามเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้แต่พอมันมีปัญหาภายในมันมีคนที่เคย active ก็จะวางมือ แล้วมันก็มามีเรื่องงูเห่าซ้ำเติมขึ้นมาอีกหลังจากมีเรื่อง ผู้สมัครแบบค้ายาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้โอ้โหเหมือนมันแบบสั่นคลอนมากเลยนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าการแถลงของคุณเท้งและคณะในวันนี้เมื่อตอนบ่ายเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็ ตั้งรับได้อย่างรอบเนี้ยโบคิดว่าเขาก็ได้เสียงเชียร์จากผู้สนับสนุนว่าโอเคคุณรู้วิธีที่ จะรับมือแล้วก็ยังคงสภาพของจุดยืนของพรรคเอาไว้ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าอ่อนนอกอ่อนในเนี่ยก็อาจจะต้องใส่ question mark ว่าเขาอ่อนในจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วแก่นเขายังอยู่นะเพียงแต่เขาโดนแบบหลายเรื่องเขาต้องตั้งหลักอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนี้เขาอาจจะอ่อน แต่
ค่ะ
มันก็เป็นบทเรียนที่เขาจะต้องมีเวลาในการที่จะต้องรอสำหรับศึกครั้งหน้า
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะเพราะว่าวันนี้เขาก็พูดกันว่าโอ้จะยุบสภากันปลายปีนี้แล้วบอกว่าเดี๋ยวหลังจากโหวตพรบงบประมาณงบ69ปลายเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดแล้วเขาจะนับถอยหลังไปสู่การยุบสภาแล้ว
ค่ะ
เราก็มองว่าอ้าวแล้วคุณจะเอางบออกมาทำไมอ่ะเอา คืออย่างนี้เขาก็มองว่าเดี๋ยวจะมีคนมาคว่ำงบ69ก็
อ๋อโอ้ยอันนี้ไร้สาระมาก
พรรคที่โดนเป็นข้อหาไปก็บอกพรรคภูมิใจไทยอีกแล้ว
ค่ะค่ะ
บอกพรรคภูมิใจไทยเตรียมในการที่จะเรียกว่าล่ม
โหวตคว่ำงบ
โหวตคว่ำงบ
เพื่อ
เราก็งงเหมือนกันนะคือทุกคนที่เขามากันเนี่ยเขามีสัญญากับประชาชนของเขาไว้นะ
<chuckles>
แล้วงบประมาณเนี่ยคือตัวที่เขาจะทำตามสัญญากับประชาชนไงเราก็เลยนั่งมองว่าแล้วเขาจะโหวตคว่ำเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปหักสัญญากับประชาชนเหรอ
ค่ะ
เพราะงั้นเรามองความเป็นจริงอ่ะ
เพื่อจะยุบสภารีบเลือกตั้งอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
คือคนที่มองอย่างนั้นน่ะเขามองว่าพรรคภูมิใจไทยวันนี้พร้อม มากที่สุดสำหรับการเลือกตั้ง
แล้วก็จริง ไอ้เรื่องนั้นเราบอกว่าบรรดาทุกพรรควันนี้ถ้าสมมุตินะเราสมมุติว่ามันจะมีการเลือกตั้งกันพรุ่งนี้หรือวันไหนเร็วๆเนี้ยพรรคที่พร้อมที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยจริง
ใช่แต่คำว่าพร้อมไม่ได้หมายความว่าต้องรีบ เพราะว่าในวันนี้อยู่อย่างนี้เสียหายอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
นั่นแหละ
ก็เห็นว่าทางพรรคภูมิใจไทยเองก็มีแหล่งข่าวในพรรคเขามาปฏิเสธแล้วว่าไอ้ข่าวนี้ไม่ได้มาจากคนในพรรคนะ
เราก็ต้องรู้แหละเจตนาของการพยายามในการจะปั่นเรื่องนี้ก็มาจากคนที่อยากจะพลิกสถานการณ์
อืม อื
นะต้องการที่จะเอาประเด็นการเมืองขัดแย้งเหล่านี้นั่นแหละมาพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองได้มีโอกาสเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า
ม ค่ะ อืมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราเวลาวิเคราะห์การเมืองต้องถอยออกมานิดนึงแล้วมองภาพใหญ่การเมืองก่อน นะ
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อว่ามันมีเรื่องของดีลเกิดมีจริงๆดีลที่หมายถึงคุณทักษิณกลับมาทำอะไรเนี่ย
อืมอืม
หลายคนก็รู้แล้วโจทย์ใหญ่ก็คือการที่จะต้องเอา โอกาสของการเป็นรัฐบาลเพื่อสกัดไม่ให้พรรคสีส้มได้ขึ้นมาเป็นฝ่ายบริหาร ใช่ไหมคะนั่นคือดีลของเขาเพราะงั้นเราก็เชื่อว่า
ค่ะ อืม
วันนี้ ก็ต้องอยู่กันแบบนี้ไปถ้าคุณจะไปเลือกตั้งวันนี้นอกจากพรรคภูมิใจไทยที่จะมีโอกาส ในการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่าใครแล้วเนี่ย
อืม
พรรคสีส้ม
ก็มีโอกาสดึงเสียงจากพรรคเพื่อไทย
เขา ก็มีโอกาสใช่บางคนแบบอย่าคิดอย่างที่พูดไงว่าการเมืองท้องถิ่นเขาล้มเหลวแต่การเมืองภาพใหญ่ของเขาวันนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะกับการเมืองท้องถิ่นถ้าเลือกตั้งวันนี้พรรคสีส้มเองก็มาแบรนด์เขายังขายได้
เออ เพราะว่าใช่แล้วก็